สวัสดีค่ะ อิรุงตุงนังทัวร์ Special ep สิบสอง นี้ ทริปเร่งด่วนเข้ากรุงมาดูกันดั้มค่ะ รอบนี้นะคะเราไปเซ็นทรัลเวิลด์ด้วย Grab ค่ะ รถค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็ลงฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วเราก็เดินตามสกายวอล์กไป เพื่อที่จะได้เห็นบรรยากาศของห้างฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ นี่เลย เราก็จะเจอกันดั้มพ่อลูกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าใครตื่นเต้นกว่าใครนะคะงานนี้ พอถึงหน้างานเราก็ต้องยอมแพ้นะคะ เพราะว่าคนต่อคิวเยอะมากๆค่ะ และด้วยความที่เรามีเด็กเล็กก็เลยจะไม่ค่อยสะดวกในการที่จะต้องยืนรอคิวเป็นเวลานานนะคะ ทั้งนี้เราเลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับกันดั้มตัวจริงที่อยู่ด้านหน้างานทั้งสองตัวค่ะ ในบรรยากาศนะคะก็จะเปิดเพลงของกันดั้มด้วยนะคะ มีดนตรีเร้าใจสนุกสนานมากเลยค่ะ ยังโชคดีนะคะที่เราสามารถเข้าไปถ่ายภาพกันดั้มได้ใกล้ๆนะคะ ทั้งตัวซากุแล้วก็ตัว อาร์ เอ็กซ์ ค่ะ
You know I never will make it by, will make it
งานมีตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้เลยนะคะ ใครที่มีเวลาแล้วก็เป็นแฟนกันดั้มเนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ เป็นคลิป special ที่สั้นมากๆเลย แต่เราก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็บรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
without you, without you. And I, I won't make it without you, without you. 'Cause I, I'm so lost without you.